ใครเคยชิมเมนูนี้บ้าง ไอ้แป้งไม่เคย ไม่รู้จัก
ไม่เคย
ต้มหลุกหมี
ไม่อ่ะคืออะไรเป็นขนมเป็นข้าวหรือเป็นอะไร
อืม คือน้ำลายรอเลย เป็นของหวานครับ เป็นขนมหวานนะฮะชื่อแปลก ถ้าไม่เชยไม่เคยกินนะครับ ไม่เคยชิมไปดูหน้าตาเขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ ต้มหลุกหมี นี่ครับ
อ๋อนี่
เออ หนูว่าคล้ายอะไรลูก หนูเห็นตรงนี้คล้ายอะไร
เหมือน
นะ คล้ายอะไรเอ่ย เดี๋ยวพ่อจะบอก คล้ายหน่อไม้
<laughs> คล้ายหน่อไม้
คล้ายไหมเหมือนต้มหน่อไม้ถ้าเรา แต่อันนี้คือของหวานนะ คุณแม่คุณพ่อจ๋า
เหมือนกับข้าวเลยเนาะ
เออ ถึงมันจะมีคำว่าหมีนะ แต่มันไม่เกี่ยวกับหมีและหมูนะครับ ต้มหลุกหมีเนี่ยมันคือขนมหวานโบราณจากเมืองจีนจ้ะคุณแม่คุณพ่อ
เออ ค่ะ
รสชาติเนี่ยนะครับก็จะหวานหอมชื่นใจ สืบทอดโดยคุณยงยุทธสนั่นชาติวณิชนะครับ
อืม
เจ้าของร้านขายยาโบราณ ยินจี้ถ่อง นะ
ค่ะ
จังหวัดตรังครับ คุณแม่คุณพ่อครับ <laughs> ร้านขายยาโบราณของเขานะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเครื่องสมุนไพรจีนแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่เลย อืม
คุณยงยุทธนะฮะหรือว่าโกตินเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ต้มหลุกหมีเนี่ยเป็นขนมจีนชาวจีนแคระนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยนำสูตรมาจากเมืองจีน นิยมทำกินกันในครอบครัวและในงานต่างๆ รสชาติก็จะหวานหอมชื่นใจ คล้ายกับเต้าทึง
อืม
เป็นอาหารมีฤทธิ์เย็นนะครับใช้สำหรับบำรุงร่างกายได้ทุกวัย เพราะว่ามีส่วนผสมของเครื่องตุ๋นยาจีน สี่ ประเภท
ค่ะ
ประกอบไปด้วยไวซาน ยุกจุก ปักลับนะฮะ แล้วก็ลีจือ
นี
นี่
่
รวมทั้งฟักเชื่อมด้วย พุทราแดงลำไยแห้ง ไข่นกกระทาน้ำตาลกรวดนะครับ เพราะฉะนั้นคล้ายๆรสชาติเต้าทึงของบ้านเรานั่นเอง
แต่มองไกลๆคล้ายกระเพาะปลาเหมือนกันนะ <laughs> คล้ายๆนะ
คล้ายปะล่ะ น้องๆทีมงานเราบอกว่าเหมือนเหมือนต้มหน่อไม้จีนหน่อไม้จีนนะครับ
ไกลๆใช่ใช่
แต่มันคือเครื่องเครื่องจีนของเขานะฮะเคล็ดลับการปรุงเนี่ยนะฮะเริ่มจากต้มเครื่องยาจีน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตามด้วยฟักเชื่อมพุทราแดงลำไยแห้งไข่นกกระทานะฮะปิดท้ายด้วยน้ำตาลกรวด รวมใช้เวลาต้มทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมง
ค่ะเป็นอย่างนี้
น่าสดจริงๆเลยเชียว
นะ
วิธีการกินให้อร่อยนะฮะคำแรกคุณจะต้องกินไข่นกกระทาก่อนนี่เป็นเราเราก็ไม่ว่าไม่ฟังอีลาค่าอีลมเราก็ซัดหมดเลยนะครับ
อ๋อ สั่นหมดเลย
ใช่ คำแรกของเขานะฮะวิธีการกินของเขาเขาแนะนำมาเขาบอกว่าคุณคำแรกคุณกินไข่นกกระทาไปก่อนแล้วก็ตามด้วยเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับแล้วก็น้ำหวานนะฮะค่อยๆซดเข้าไปคุณจะได้ความฟินเลยนะครับแบบถึงเครื่อง
ตักได้ตัก ค่ะ อืม ใช่เลยไม่เคยกินอ่ะอยากกิน
ครบ เออ ครบเครื่องเรื่องต้มหลุกหมี
นี่เนาะ บางอย่างเขาก็ต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนนะเพื่อจะได้ลิ้มรสชาติอย่างถูกต้องแล้วมันก็จะอร่อยแบบติดปลายลิ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อ
เออใช่ไง
กลืนน้ำลายอีกแล้ว <laughs> อยากกินอะดูสิ
เราก็ไม่เคยคิดนะครับแต่เห็นหน้าตาตอนแรกนะครับถ้าเกิดเราไป
อืม
search เจอเราก็จะคิดว่าโอ้โหมันคืออะไรนะแกงจืด
ใช่
อะไรอย่างนี้จะไม่ใช่นะครับมันคือของหวานของชาวจีนแคะโบราณนะครับ
เออคล้ายๆเนาะคล้ายๆค่ะ